ผมชาร์จพัดลมปิกนิกครับ ชาร์จไว้สักสักแป๊บหนึ่งมันยังไม่เต็มผมก็เลยผมก็ชาร์จทิ้งไว้ แล้วก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆมันคงจะร้อนแล้วมันก็อยู่ใกล้ลู่วิ่งก็ติดกับลู่วิ่งก็ไหม้เลยครับตอนนี้ ตอนนี้กำลังซ่อมแซมครับวันนี้เพิ่งรื้อฝ้าเลยครับผมเพราะว่าต้องเปลี่ยนฝ้าและทาสีแบบทั้งทั้งทั้งหลังใหม่หมดเลยครับ ชั้นหนึ่งประมาณประมาณครึ่งหนึ่งครับ ครับ
อัปเดตยอดบ้านไฟไหม้ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้กำลังซ่อมแซมครับ วันนี้เพิ่งรื้อฝ้าเลยครับผมเพราะว่าต้องเปลี่ยนฝ้าและทาสีแบบทั้งทั้งทั้งหลังใหม่หมดเลยครับ
มันเป็นเสียหายไปมากน้อยแค่ไหน
ชั้นหนึ่งประมาณประมาณครึ่งหนึ่งครับ ของชั้นหนึ่งใช่ครับ แต่ชั้นชั้นครับ แต่ว่าชั้นชั้นชั้นสองได้ต้องทาสีเพราะว่าเขม่าวควันขึ้นทั้งหลังชั้นชั้นชั้นสองเลยครับ
มันเกิดจากอะไรเธอ
ผมชาร์จพัดลมปิกนิกครับ แล้วแล้วทีเนี้ยผมผมชาร์จ ชาร์จไว้สักสักแป๊บหนึ่งมันยังไม่เต็มผมก็เลยผมก็ชาร์จทิ้งไว้ แล้วก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆมันคงจะร้อนแล้วมันก็อยู่ใกล้ลู่วิ่งก็ติดกับลู่วิ่งก็ไหม้เลยครับตอนนี้ครับ
ก็คือมันช็อตมันช็อตกัน
ไม่มั่นใจว่าช็อตหรือว่ามันแบตมันร้อนระเบิดอะพี่ เพราะว่ามันเป็นเหมือนพัดลมปิกนิกที่มันต้องชาร์จแบตได้อะไรเงี้ยครับ
วินาทีนั้นตอนที่เราได้ได้เห็นได้รู้
ใจหรือมันอะไรไหมอะไร
ตกใจมากพี่ แล้วแม่ผมเพิ่งมาจากสกลวันแรกอ่ะเขานอนอยู่ห้องข้างๆอ่ะ ผมก็ปิดประตูแล้วโทรหาแม่บอกแม่ต้องออกแล้วไฟไหม้ แล้วจังหวะเปิดอีกรอบหนึ่งอ่ะควันดำแบบตีตีหน้าเลยพี่มองอะไรไม่เห็นเลยนะ มองทางไม่เห็นแบบเปิดแฟลชก็ไม่ช่วย มันเห็นแค่นี้ ก็เลยผมก็เลยหมอบต่ำลงมาชั้นหนึ่งก่อนว่าไฟมันใหญ่ขนาดไหน ถ้าไฟใหญ่มากจะไม่ให้แม่ลงมา แต่โชคดีว่าไฟยังไม่ถึงประตู ผมก็เลยให้แม่วิ่งลงมาแล้วก็ออกไปอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็ที่ไม่มีใครเป็นอะไรไม่มีอันตราย
อ๋อไม่มีครับ ครับผม
และและกว่าจะดับไฟได้นาน
สิบกว่านาทีครับ ใช่ครับสิบสิบกว่านาที
เป็นการดับเองหรือว่า
มีพี่เพื่อนบ้านแล้วก็พี่รอพอเขาเอาถังดับเพลิงวิ่งมาช่วยครับผม ใช่ครับ
ดีที่มันก็ไม่ได้ลุกลามไปถึงข้างบนหรือแบบหนังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับโชคดีว่าไม่โดนผ้าม่านไม่โดนโซฟา ถ้าโดนผ้าม่านกับโซฟาน่าจะน่าจะไม่เหลืออะไรเลยครับ ใช่ครับ
มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่ประเมินไว้แล้ว
หลักแสนแหละพี่ แต่ว่าสุดท้ายผมต้องให้ช่างเขาประเมินอีกทีหนึ่งว่าทั้งหมดมันเท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ยครับ
หลักแสนรายละเอียดนี่คือมันเสียหายอะไร
เครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นหนึ่งแทบจะทั้งหมดเลยพี่ เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดทั้งเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายผมอะลู่วิ่งใช่ครับ ลู่วิ่งจักรยานไฟฟ้า ทีวีคือทุกอย่างไปไปหมดเลยครับผม
ของที่มันมีคุณค่าทางจิตใจที่รวมอยู่ด้วย
โชคดีว่าของที่มีคุณค่าทางจิตใจยังรอดอยู่ครับผม ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นความเตือนใจต่อ
เตือนใจว่าก็ถ้าไม่อยู่ก็ชักปลั๊กออกให้หมดดีกว่าครับผม ใช่ครับ
อยากจะเตือนคุณผู้ชมหรือใดๆไหม
ถ้าแบบไม่อยู่ฝากเตือนคนที่จะแบบ
ใช่ครับถ้าถ้าเตือนได้อย่างหนึ่งก็คือดึงปลั๊กดีกว่าครับเชื่อผมจะแค่แป๊บเดียวก็ตามเพราะผมก็แป๊บเดียวผมก็ชั่วโมงนิดๆใช่มันก็มันก็ไหม้ได้เพราะฉะนั้นก็ดึงปลั๊กดีกว่าครับถ้าไม่อยู่ครับผม
มันกลัวไปเลยไหมกังวลไปเลยไหมแบบจะออกจากบ้านต้องมานั่งพะวักพะวงอะไรอย่างนี้
นิดนึงพี่แต่ไม่ถึงขั้น panic นะแต่ว่าแค่แค่ต้องต้อง พูดกับตัวเองว่าเฮ้ยเราดึงทุกอย่างออกหรือยังวะครับผม
แสดงว่าก่อนจะออกจากบ้านทันทีก็คือเราก็ต้องดูทุกอย่างก่อนที่จะ
ยังพยายามภาพ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออ
มันมีความหลอนความอะไรกับเราอยู่ไหมแบบว่า
ใช่ครับ ผมผมไม่ค่อย
ตั้งแต่
พะวงหน้าพะวงหลังอะไรอย่างเงี้ย
หลอนครับ ผมผมไม่ไม่ค่อยหลอนครับแต่แค่ว่า ถ้าดึงปลั๊กผมก็สบายใจละผมไม่ไม่กลัวอะไรละครับผม
เออ
อ่ะอัปเดตสถานะหัวใจหน่อยปีใหม่แล้วหัวใจเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็ยังไม่ไม่มีใครสักทีครับ
แต่ว่าแคปชั่นก็คือเหมือนจะหวานนะแบบเป็นดงเป็นเดทเออ
ครับผม เหมือนจะมีใช่ไหม ครับผมฝากด้วยครับเพลงพี่ครับผม จีบรุ่นพี่ครับผม
เห็นจะออกรายการเป็น
ครับ
รุ่นพี่นี่คือยังไงคะแบบบอกอะไรได้ไหม
ช่วงเวลาที่ผ่านมามีเคยคุยกับรุ่นพี่ครับผมใช่ใช่ครับช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งช่วงหนึ่ง
แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่เราแบบหัวใจไม่ว่างในช่วงระยะเวลา
หัวใจฟูหัวใจ
นะ
ใจฟูฟูประมาณนี้ไหม
ฟู
อ๋อก็ เกือบเกือบฮะเกือบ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 จะฟูครับผมครับ
แล้วตอนนี้ยังเออ
ไม่ฟูแล้วอย่างเงี้ยหรอ
ครับผม
หยุดคุยหยุดพูดคุยกันไปแล้ว
คือตั้งตั้งแต่มีข่าวอย่างเงี้ยหรอหรือว่ายังไงอะ
ผมก็จะผมจำไทม์ไลน์ไม่ได้จริงๆแต่ว่า
ไม่ทำ
ครับผมก็ผมจำไทม์ไลน์ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ก็ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรครับผม
แล้วที่ไปออกรายกงรายการอะไรนั่นเรามีชาวเน็ตมาใบ้ว่าเป็นคนนั้นคนนี้อะไรนั่นคือทุกอย่าง
เออเออ
เสร็จสรรพหมดแล้ว
น่าน่าจะไม่ถูกนะฮะผมว่า
เราไม่ถูกด้วยอ่า
ครับผม
แปลว่าเราก็มีไปดูมาบ้างเฮ้ยทำไมเขาเดาคนนี้มีสงสัยบ้างไหมที่ทำไมมาเดาคนนี้
ก็พี่ๆเขาก็หาหาเดาพยายามเผื่อจะถูกสักคนหนึ่งอะไรผมเห็นตอนเนี้ยเดากันหลายคนมากๆล่าสุดพี่จ๊ะนงผณียังมีเลย
เออ
บอกผมจีบพี่จ๊ะอย่างเงี้ยมีตอนนี้มีมีเยอะมากเลยครับ
แปลว่า confirm ว่าที่เดามานี่ยังไม่ใช่
ยังไม่ถูกครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับที่พอมีข่าวออกมาแล้วชาวเน็ตไปอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยว
พอมีข่าวแล้วเราต้อง
เอาไม่ไม่ครับไม่ครับไม่
แปลว่าหลังจากนี้ก็ถ้าถ้ามีเข้ามาก็ยังเปิดหัวใจนะอย่างเงี้ย
ครับผมใช่ครับ
อ่าแล้วมีจีบจีบใครไว้บ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ไม่กล้าไม่กล้าจีบใครครับเพราะว่าข่าวกับผู้หญิงเยอะเหลือเกินไม่น่าจะมีใครกล้าคุยกับผมละ
แต่ถ้าเขายังเป็นรุ่นพี่อยู่เหมือนเดิมไหมคะหรือว่ายังไง
ก็เลย น่าจะ อาจจะมีโอกาสเป็นรุ่นพี่ฮะเพราะว่าผมผมแต่งเพลงจีบรุ่นพี่
เอ้ยถึงขั้นแต่งเพลงจีบเลยเหรอคะเราเราเล่าให้ฟังได้ไหมอ่ะ
แต่ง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 ให้รุ่นพี่ครับผมณตอนที่แต่งนะครับ
จะมีโอกาสได้ฟังเพลงนี้คือยัง
เพลงนี้ปล่อยปล่อยแล้วครับปล่อยเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับผม ใช่ครับเนื้อเนื้อเพลงคือถ้าฟังก็จะชัดเจนเลยว่าผมเขียน <laughs> เขียนให้ผู้หญิงรุ่นพี่เลย
ส่งให้เขาฟังนะคะเพลงนี้ส่งเขาได้ฟังหรือยัง
ครับ เขาฟังก่อนที่จะปล่อยครับ
โอ้
ครับผม
นิกกี้นิกกี้ว่าไงบ้างคะพอเรากลับมาโสด happy
นิกกี้พูดมาคำนึงว่าขอโทษที่ให้ไปออกรายการเขาสัมภาษณ์แล้วมันเกิดเป็นข่าวนู่นข่าวนี่เขาโทรมาคนแรกแล้วบอกว่าน้องพี่ขอโทษเขาบอกคำนี้ครับผม
ชาวเน็ต
เขาเพราะว่าชาวเน็ตก็ไปเปิดวาร์ปในคอนเทนต์เขาเยอะเนาะในคอมเมนต์
ครับผม ครับใช่ครับ
พอชาวเน็ตไปเปิดว่าอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแบบไปขอโทษไหมกับคนที่แบบเขาโดนเอี่ยวไปด้วยเช่นพี่จ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกับพี่จ้านี่ชิลอยู่แล้วครับ <laughs> พี่จ้านี่คือชิลเลย
แล้วกับหมิงอะ
ไม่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 มีอะไรครับผม ใช่เพราะพี่จ้าไม่ไม่ไม่อะไรอยู่แล้วครับผม
แต่ในคอมเมนต์ของนิกกี้ก็คือเป็นคุณหมิง
ต้องต้องคุยกับพี่หมิงไหมคะ
อ่าครับครับ
เออ
ครับก็ผมโพสต์ story ไปแล้วครับผมใช่ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ได้ยกหูคุยกันเคลียร์กันว่าแบบขอโทษอะไร
อ่าครับผม ครับใช่ครับ
แต่แต่ด้วยความที่ว่าเราแต่งเพลงให้รุ่นให้คนนี้แปลว่ายังพอมีเปอร์เซ็นต์แบบ
ยังคุยกันอยู่หรือว่ายังไงเออ
ว่าอนาคตที่จะแบบความคืบหน้าอะไรเงี้ยยังพอมีเปอร์เซ็นต์ไหม
โหไม่ไม่รู้เลยพี่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่รู้จริงต้องรอฟังเพลงหน้าว่าเพลงหน้าเป็นประมาณไหนถ้าอกหักแปลว่าเลิกแล้ว ไม่ได้คุยกันแล้ว
อันอันนี้คือเรียกว่าอกหักไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
เรียกว่าอกหักไหมความรักครั้งนี้
ด้วยความยังไม่ได้คบก็อาจจะยังไม่ได้อกหัก อาจจะแค่เอ้ยเราอาจจะไม่ได้จริงก็อาจจะต้องอาจจะแยกกันก่อน ครับผมเป็น ก็ยังเป็นความสัมพันธ์พี่น้องที่ดีต่อกันแล้วกันครับผม
แล้วรุ่นพี่เขาฟังแล้วเขาบอกเรายังไงบ้างคะ
เขาชอบครับแล้วผมก็พูดเลยว่าเพลงนี้คือเพลงของเขา
อุ้ย
อ่าผมผมผมพูดว่าเพลงนี้คือเพลงของเขาครับผม
พอเขาฟังแล้วเขาชอบอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบใจฟูไหมเราอุตส่าห์แต่งให้เขาเลยนะคะ
ใช่ครับ ในเมื่อคนที่ผมตั้งใจทำให้ชอบผมก็ดีใจแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่ hurt ใช่ไหม รอบนี้
ไม่พี่ไม่ไม่ครับไม่ครับ
แปลว่าก็ก็ก็คุยกันอยู่ใช่ไหมคะ
คุยกันนานนานนานครั้งแล้วไม่ได้คุยกันทุกวันแล้วครับ
feel จีบไหมคะหรือว่า
อ๋อไม่ไม่แล้วครับเราคุยกันชัดเจนแล้วครับว่าอืม
ได้เท่านี้หรือว่าคุยแค่นี้
ใช่ใช่มันมันอาจจะยากไปหน่อย ใช่ครับก็เลยอ่ะงั้นเรา ถอยมาเป็นเป็นพี่น้องกันแล้วกัน ครับผม
แล้วแล้วตอนนั้นทำไมคนไปโฟกัสเป็นหมิงหนุ่มตัวหมิงเยอะทั้งในออกไปออกรายการอะไรก็มีการแซวเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ น่าจะช่วงเวลามันบังเอิญเนาะพี่มันตรงกันพอดีอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ